สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วางแผนทำคลิปใน TikTok ให้ดัง ให้ปัง ให้เป๊ะนะคะ หลังจากที่ได้เมนูหรือว่าเรื่องราวที่เราอยากจะเล่าแล้วนะคะ เรามาร่วมกันออกแบบหรือเขียนบทกันเลยค่ะ
ในการเขียนบทที่ดีนะคะ มีคนชอบเยอะๆเนี่ย มันจะมีโครงสร้างสูตรที่เขาเรียกว่าโครงสร้างแบบ สาม องค์ หรือว่า three act structure นะคะ ซึ่งสายผลิตสื่อส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะนิยมเอามาใช้ในการออกแบบผลงานสื่อในรูปแบบต่างๆ เพราะคนดูส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาดูโชว์ดูคลิปหรือว่าสื่ออะไรต่างๆเนี่ยล้วนจะอยากมาเก็บความรู้สึกพิเศษ ความเซอร์ไพรส์ ความตื่นเต้น ความตกใจ ความซาบซึ้งใจจากการมาดูสิ่งเหล่านั้นนะคะ โครงสร้างแบบ สาม องค์นี้ก็เลยจะมาช่วยเราในการออกแบบและเขียนบทให้ตรงตามความต้องการของคนดูค่ะ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะว่าคลิป TikTok ที่ดีเนี่ยไม่ควรมีความยาวเกิน หกสิบ วินาที ซึ่งถ้าอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงสามสิบ วิเนี่ยถือว่ากำลังดีเลย ดังนั้นเราสามารถลองเลือกเวลาได้เองเลยนะคะว่าอยากทำคลิป สิบห้า วิ สามสิบ วิ หรือว่า หกสิบ วิ หลังจากนั้นเราก็มาวางโครงกันได้เลย โดยโครงสร้าง สาม องค์ก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง เปิดเรื่อง สอง เนื้อเรื่อง สาม ปิดเรื่อง แล้วเราก็ลองเขียนออกมาเป็น สาม บรรทัดดูนะคะ บรรทัดแรกก็คือเปิดเรื่อง ต้องเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจคนดูได้ตั้งแต่ สาม วินาทีแรก อาจจะเป็นภาพที่แปลกตา คำถามที่น่าสนใจ หรือว่าเสียงไวรัลที่กำลังเป็นที่นิยมนะคะ บรรทัดที่ สอง เนื้อเรื่อง ต้องมีความสั้นกระชับ และบอกว่าสิ่งที่เรากำลังเล่าอยู่เนี่ยคืออะไร น่าสนใจยังไง และบรรทัดที่ สาม ปิดเรื่อง ต้องเป็นการปิดที่สร้างความประทับใจด้วยภาพสวยๆ หรือคำพูดดีๆ หรือการทิ้งคำถามบางอย่างที่กระตุกให้คนดูเชื่อและคิดตาม หรือจบด้วยสิ่งที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าอยากจะแชร์คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างจากคลิปเด็กไทยหัวใจโขนนะคะ ใครได้ผ่านเข้ารอบเป็น ยี่สิบสี่ คนสุดท้ายของกันตนากรุ๊ปนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยได้รับหัวใจถึง เจ็ดพัน กว่าดวง แล้วก็มีคนเซฟคลิปกว่า ห้าร้อย คน แล้วก็มีคนแชร์ถึง สามร้อย กว่าคนด้วยกันนะคะ โดยคลิปนี้นะคะ สาม วินาทีแรกเนี่ยจะเปิดเรื่องด้วยภาพตัวหนังสือและเสียงที่ดึงดูดใจนะคะ เป็นภาพเด็กหลายๆคนที่ใส่ชุดฝึกซ้อมโขนกันนะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือขึ้นว่าเด็กไทยหัวใจโขน โดยมีเสียงพูดบอกว่าเด็กไทยหัวใจโขน เรียลิตี้โชว์รายการแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการเปิดเรื่อง สาม วินาทีแรกที่ทำให้คนดูอยากดูคลิปนี้ต่อไปนะคะ ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการเล่าให้ฟังว่าเด็กๆพวกนี้กำลังทำอะไรที่น่าตื่นเต้นจากการใส่ภาพที่หลากหลายของผู้เข้าร่วมการประกวดนะคะ แล้วก็มีการใส่ตัวหนังสือที่ช่วยเน้นเนื้อหาที่กำลังเล่าผ่านเสียงอยู่ด้วย แล้วก็เสียงก็จะมีการบรรยายแล้วว่าการประกวดเนี้ยมีความพิเศษยังไงบ้าง แล้วมีการใส่เสียงประกอบอื่นที่น่าสนใจเข้าไปสร้างสีสันให้กับเรื่องราวด้วยนะคะ แล้วก็ ตอนปิดเรื่องก็จะมีการตั้งคำถาม แล้วก็เล่าเรื่องด้วยเสียงว่ามาลุ้นกันว่าใครจะได้เข้ารอบ แล้วก็ให้ติดตามการประกวดในครั้งนี้นะคะ โดยการเล่าเรื่องเนี่ยจะเป็นภาพผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้ตัวหนังสือที่เน้นข้อความสำคัญ แล้วก็เสียงที่บอกเล่าด้วยค่ะ โดยการออกแบบเสียงพูดเนี่ยควรทำให้ฟังแล้วเข้าใจง่าย สั้นและกระชับนะคะ แต่ตัวหนังสือเนี่ยต้องสั้นและชัดเจนกว่าด้วย แล้วจบด้วยการทิ้งท้ายให้คนดูอยากจะกดหัวใจ หรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็น หรือว่าอยากจะแชร์เข้าไปด้วยนะคะ เช่น ใครชอบช่วยกด love ใครเคยไป ใครเคยกิน ลองมาลงคอมเมนต์หน่อย แชร์ให้คนที่รักได้นะ เซฟเก็บไว้จะได้ไปถูกเป็นต้นนะคะ ถ้าออกแบบเขียนบททั้งหมดแล้ว คิดว่าจะเล่าเรื่องด้วยภาพหรือเสียงหรือตัวหนังสือยังไงก็ลองอ่านบทแล้วจับเวลาดูนะคะ ว่าได้ สิบห้า วิ สามสิบ วิ หกสิบ วิตามที่เราวางแผนไว้หรือเปล่า
หวังว่าทุกคนจะสนุกนะคะ เอาความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ หารายได้แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย